สวัสดีครับผมอาจารย์แดนนะครับก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะครับเทคนิคพื้นฐานในเรื่องของการตีเข่านะครับเพราะว่า2 EP แรกเราได้ทำเรื่องของการใช้หมัด การใช้ศอกไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการใช้เข่านะครับ basic พื้นฐานเหมือนเดิมเลยนะครับยืนเท้านำเท้าตามยืนให้ balance ยืนให้สมดุลร่างกายสบายๆมือตั้งขึ้นมาในท่าบล็อกป้องกันนะครับเข่าก็คือเข่าตรงเราก็ตีเข่าตรงๆไปอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะถนัดอย่างนี้นะครับแต่ว่าเวลาตีเข่าคือพยายามให้ มือข้างหนึ่งเนี่ยปิดไว้เข่าไปนะครับแต่ว่าถ้าของสายครูแดนที่เรียนมาก็คือมือจะไม่ตกมือจะอยู่ประมาณนี้แต่ลักษณะสำคัญของมันก็คือความแตกต่างคือจะทำยังไงก็ได้ให้เข่าเราพุ่งไปด้านหน้า นะครับพุ่งไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็บางคนเวลาฝึกนะครับก็จะไปแค่เข่าตัวเอ็นมาข้างหลังถูกต้องไหมฮะเพื่อจะส่งเข่าไปให้ได้ไกลนะครับแต่ว่าของครูแดนเองนะครับเวลาสอนลูกศิษย์นะครับก็ใช้เข่าลักษณะประมาณนี้นะครับพุ่งตัวไปหน้า พุ่งตัวไปหน้าตีเข่า ฮึบอย่างนี้นะครับพุ่งไป ฮึบพุ่งไป ฮึบไม่ต้องถอยไปข้างหลังมากนะครับเพราะว่าน้ำหนักที่เราแทงเข่าไปเนี่ยให้มันไปหาคู่สู้ทั้งหมดแต่ถ้าเราแบ่งครึ่งนี้ก็ได้ ฝึกใหม่แบ่งครึ่งนี้เพื่อ นะครับอาจเข่าอาจจะไปถึงคู่ต่อสู้ประมาณ 30-40% เนาะลองดูนะครับตีเข่าตรงขวานะครับปึ๊บ ตีหนึ่งนะครับตามอง ตีหรือมืออย่างนี้ก็ได้ ฝึกใหม่นะครับมือป้องกันอย่างนี้ปุ๊บยกเข่า ลักษณะสำคัญก็คือว่าการแทงเข่านะครับ พยายามให้ ปลายเท้าชี้ลง นะครับแล้วพุ่งตัวไป สมัยนี้ดูด้านข้างเนาะเราแทงเข่านะครับเห็นไหม นะครับลักษณะประมาณนี้นะครับ แทง ถ้าเรากลัวไม่อยากให้มือตกนะครับเพราะปัจจุบันมือตกมวยโบราณนี่มันไม่ได้เลยนะครับแล้วก็อย่างนี้แล้วก็แทง เหมือนเราค้ำแล้วแทงจะเหมือนมวยอาชีพปัจจุบันนี้ก็ได้เหมือนกันค้ำแล้วแทงนะมือไม่ตกนะครับหรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ก็เหมือนกันแต่เทคนิคคือการส่ง เข่าไปด้านหน้า ฮึบนะครับเหมือนกันแบบนี้เนาะฮึบฮึบเข่าตรงนะครับยืนให้ balance นะครับพุ่งตัวไปฮึบ เมื่อเราเป็นแล้วเทคนิคเวลาเราตีเข่าคือเท้าหน้าอาจจะขยับนิดหนึ่งไปข้างหน้านะครับแล้วพุ่งเข่าไป ลักษณะประมาณนี้นะครับปึ๊บ อันนี้ก็จะเกิดประโยชน์เวลาเราไปใช้งานนะครับแล้วก็ถ้าเราประยุกต์ใช้ในเรื่องของการป้องกันเตะหรือป้องกัน เตะวงในเขาเรียกว่าบล็อกเห็นไหมก็แค่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เทคนิคเรื่องของการใช้เข่าเนาะก็คือเข่าตรง ครับมอง พุ่งไป การจะส่งแรงแรงอยู่ที่การสปริงของ ฝ่าเท้าหรือเท้าที่ยืนนะครับเท้าหลักที่ยืนนะครับถ้าอยากให้มุ่งพุ่งไปไกล ทักษะก็คือว่าเราต้องโน้มตัวไป ยืดเขย่งขาขึ้นแล้วพุ่งเข่าไปนะครับไปได้ไกล แต่การไปได้ไปบางครั้งนะครับไปแค่เข่าแต่น้ำหนักมันอาจจะไม่ได้ไปด้วยนะครับก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับแต่ว่า basic ก็คือฝึกยืนแทงเข่ายกขึ้นไปช้าๆมอง ถ้าเข่าซ้ายเหมือนกันนะครับเข่าซ้ายก็ฝึกสลับเข่าแทง เข่าซ้ายสลับมานี้ แทงเข่านะครับประมาณนี้เนาะ ฝึกก้าวขวาเหมือนเดิมเลยแทงขวา พยายามฝึกข้างที่เราถนัดก่อนนะครับข้างที่เราถนัดเพื่อจะให้ชินเนาะแทง ถ้าเราเป็นแล้วเราก็ใส่แรงได้ใส่แรง ใส่แรง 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 ลักษณะประมาณนี้นะครับก็ฝึกไปยืนสำคัญก็คือเรื่องของฐานเนาะอย่าลืมนะครับมือป้องกันด้วยฝึกนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเวลาตีเข่าจะใช้ กล้ามเนื้อบริเวณ ท้องน้อยตัวนี้ค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องส่งแรง เนาะโอเควันนี้ก็เทคนิคนะครับเบสิกพื้นฐานแล้วกันเอาไปฝึกลองดูนะครับว่าการตีเข่าเราอาจจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นหรือฝึกในการออกกำลังกายแล้วก็เพื่อการป้องกันตัวสำหรับวันนี้ครูแดนต้องลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ